ก็ได้เวลาขนขึ้นรถแล้วค่ะ
มันลึกไปเหรอ
เออใช่ค่ะ
เออ เจ้าต้องถอยเออไม่เป็นไรหรอก
เออสวยแล้วสวยแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก
มันไม่ต้องถอยแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ทันเวลาส่ง
ไม่ทันเวลาส่ง
โอ้โห
ไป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 
เร็ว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  ทีละสามเลยย่าทีละสามทีละสาม ทีละสามกล่องทีละสามกล่องจะได้เร็วเร็ว
โอ้
เดี๋ยวค่อยอยู่ข้างบนก็ได้ ค่อยเป็นแผนกอยู่ข้างบนแล้วกันจัดอยู่ข้างบนจะได้ไม่ต้องไอ้นั่น ดีนะหมดหน้าฝนไปแล้ว
นี้ กลับมา
ตอนนี้หมดหน้าฝนไปแล้วนะฮะ
ทำหน้า
มีแต่หน้าหนาวกับหน้าร้อน
รับส่งเหมือนเดิมไปช่วยสวกันก่อน วันนี้
เอาเร็ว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 ขอเร็วกว่านี้อีกคุณผู้ชม
เป็นพนักงานส่งของ
เร่งมือเร่งมือเร่งมือ
เร่งมือเร่งมือเร็ว
เร่งมือเร่งมือเร่งมือ
เฮ้ยอย่ามาขวางทางนะ
เร็ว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  โอ้
อะไรนะละน้องพูอะไร
คลิปมันเด้ง
อะไรอะไร
คลิปเด้งไงคลิป
เอาเอาเอา
ถูศาลานะ
เอา
เป็นจะไม่เสีย
ปิดไม่ได้ด้วย ยี่ห้อนี้น่า ไปโยนทิ้งจริงๆนะโทรศัพท์ยี่ห้อนี้ อยากจะพูดแล้วเกิน เหลืออีกกี่กองเหลืออีกกี่กอง หมดแล้ววะ
ยังเขากำลัง ตั้งกล้องก่อน
อันนี้คือรุ่น
นี่ไงรุ่น
24 ขวด
24
นะฮะมีการต่อกล่องแบบนี้นะฮะ ก็แข็งแรงนะครับไม่ต้องห่วงนะ FC นะฮะ แพ็คได้แข็งแรงดี อีกกี่กองอีกกี่กอง
เยอะ
เอาเล็กๆไว้ข้างในจะได้ไม่ปลิวออก ถึง20ไหม
น่าจะถึงอยู่นะ มันมีกล่องเล็กๆๆๆๆด้วย
ของงานนี้แหละ
ขนปลาร้าสักอาทิตย์หนึ่งปุ๊บก็หุ่นดีแล้ว ปุ๊บกลับบ้านนะน้ำหนักเพิ่ม2 กิโลนะฮะ เจ้าตัวบอกเองนะครับเดี๋ยวกลับมาขนปลาร้านี่แหละจะผอม
แต่ค่อยว่านะน้ำหนักจะเพิ่มนะ เพราะว่าเราจะต้องตำเครื่องตำส้ม
ก็อย่างละ6 6นะเนี่ย พี่เสือจำลักษณะกล่องได้
จะพอคราวนี้แหละ
ก็จะพร้อมพระคราวนี้แหละ ก็จะพร้อมพระคราวนี้แหละ
ก็ไม่ทันเข้าไป หมดแล้วใช่ไหม
ข้างนอกค่ะข้างนอก
เรียบร้อย
หมดแล้วเหรอ
ทำไมมันเร็วแท้
สวนี่ทำอะไร
กำลังง่วนง่วน
อ๋อแม่
ก็
อยู่
ดาเป็นคนสุดท้ายเหรอ
เร็ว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 รีบไปรีบปิดรีบปิด
เออ เอาแฟนหล่อ
จะหล่อขนาดไหนคนยก
เอารีบปิดแล้วเร็วรีบ
อ้าวหล่อ
หม้อยังหล่อไม่ทัน
ปิดเร็ว
หล่อเหมือนเมื่อวานนี้ไง
โอ้โหยกแป๊บเดียวเองเพิ่ง4 นาที
คนเต็มคัน โอ้
โอ้โ
ไปจ้า
ด่วนปุ๊สตาร์ทรถ
ห เร็วเร็วเร็วสตาร์ทรถเร็ว
เดี๋ยวไม่ทัน
เร็ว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 รีบไปส่งเร็วเร็ว
มีเวลาน้อย
เร็วไม่ทันไม่ทัน
มีเวลาน้อยเดี๋ยวไม่ทันเวลา
โทษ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 
เร็วเร็วเร็ว 11 นาฬิกาแล้ว
โอ้โหไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไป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  เดี๋ยว FC
อ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
ด่วน ข้างนอกเขาหมดแล้วบอก สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะกลับมาจากพาถังเงินถังทองไปหาหมอเนาะ ท้องเสียนะคะพาไปฉีดยาคุณหมอฉีดยาให้3 เข็มนะคะ ก็เลย ตอนแรกว่าจะฉีดวัคซีนแต่คุณหมอบอกว่ารอให้น้องหายป่วยก่อนเนาะ ให้หายป่วยก่อนค่อยฉีดนะมานี่ลูกมานี่ กล้วยอยู่นี่ นี่ไงกล้วยมะละกออยู่นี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 ่ นี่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  มะละกออยู่นี่เอาลูกอ่ะ กล้วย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  อ้าวนี่มะละกอนี่ โอ้ยมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์นั่นนี่ เออเอา กิน เออ ฮอลแลนด์อย่างดีนะนี่ อ้าวลูกไม่กินเลือกอีก เลือกอีกเอ้าแม่กินเลย ลูกไม่กินก็ ให้กินแล้วก็ไม่กินเนาะ อุ้ยตามใจ ให้กินแล้วก็ไม่กินก็ตามใจ เอ้า มันเป็นเพี้ยมันก็เลยไม่อยากกิน หิวน้ำแดดร้อน กินน้ำซะ
นั้นรอยแอนมาแพ็คทรงนู่น
นี่นะคะมาก็ เขาจัดเรียบร้อยแล้วนะคะนี่
ของพี่มวยรอมา
รอคน
แม่ดาเพิ่งมาถึงนะคะรอคนขึ้นรถนะคะเอาไปรถเธอนี่นะ
มันโอมสวยมาก
อ๋อรถกระบะนั่นบ่
บ่แล้วเฮ้ย รถอันอื่น
รถอันอื่น
ใส่รถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง
โอ้
ถามแปลก
หลายเถอะ เดี๋ยวรอรถนะคะรอคนขึ้นรถนะคะ
หนึ่ง สอง
โอ้
ตอนนี้จะโมงแล้ว
ไปวัดเลยเนี่ยแอน ไปวัดไหนบ้าง
ก็ได้ไปวัด
ไม่ไม่ไม่
ของให้ผู้ใหญ่
ไปบ้านผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวรอพี่ใหญ่มาก่อนไหม
อ๋อ อ๋อ
ให้พี่ใหญ่โทรบอกพี่ใหญ่หรือยังพี่ใหญ่ไม่ได้รู้นะเนี่ย
เออกระทาเรามาพุ่นละยังไป
ปุ๊ประสานงานเรียบร้อยแล้ว
ยังเป็น
เออเดี๋ยวก็รอ
แล้วเขาประสาน
ตอน
พี่ใหญ่
ผู้ใหญ่เอง
บ่ายพุ่น
ไปสองหมู่บ้านก็ไปด้วยกันนั่นแหละสองหมู่บ้านเลยเนี่ย
โอ้ยน้ำเที่ยงกับบ้านจะปา
เออ
ห้วยน้ำเที่ยงกับ
เขาก็มอบให้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ไปวัดคือเก่าแหละ
อันนี้เขาไปส่งของให้ก็ไปส่งของก่อน
เอาไปมอบให้ผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่ไปไว้แต่วัดเขาเวลาไปจังหันจันเพแล้วเขาตำเมี่ยง
ดูทีไรน้ำตาไหล
เออ
ตำส้มน่ะนะ
ทุกที
เออ
เวลามีบุญมีงานเนาะ
ตัวป้าเอาเมื่อก็เอาเมื่อวัดวัดกกตูมกับวัดผู้หลง
โอ้สาธุ
อืม
เออกับสองวัดที่เอาเมื่อบ้านกกอกมื้อนี้นะ
อนุโมทนาบุญด้วย
เดี๋ยว FC มาก็มอบให้ไปกฐินแล้วก็ซื้อแพ็คหนึ่งไปกิน
เออมอบกฐินเมื่อกี้
ค่ะ
เราเอาไปทำบุญ
อืม
ที่ป้าเอาเมื่อนะ
อันนี้ก็สูงเนาะไม่น่ารถมันขึ้น
แม่ฟ้อนลูกยิ้มอิ่มบุญ
รถสามล้อเครื่องไม่ได้เลยนะ
นี่นะคะจับไว้นะคะ
ใครจะลงคลิปรำแห่กฐินนะใครจะลงอะไรก็ลงไปนะใครจะลงคลิปรำครับมันโอมชาร์จอยู่
ตอนนี้ปุ๊วิ่งไปดูแล้วสวัสดีค่ะ วันนี้แม่ดาก็มาถึงคลินิกแล้วนะคะแต่ว่า คลินิกเขายังไม่เปิดเลยนะคะวันนี้ไม่รู้จะเปิดหรือเปล่านะ นี่ แต่ถ้าเขาปิดเขาก็น่าจะติดป้ายไว้นะ น้อง น้องมาถึงแล้วเอาตับไม้หนึ่งค่ะ
เพราะว่าเพิ่นต้องมากินข้าว
ค่ะข้าวเหนียว10 บาท มาถึงแล้วนะเปิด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 ตะกร้าก่อน อ่ะ นะออกมาก่อนลูกออกมาก่อน <laughs> เดี๋ยวไปหาซื้อตะกร้าใหม่ลูกมันเล็กไป <laughs> ออกได้ไหมออกได้ไหมเนี่ยฮะออกได้เปล่าออกได้หรือเปล่าโอ้ ฮะยังอยู่ อ๋อรอย่าอ๋อ มากระเป๋าเงินล้าน
เ
เดี๋ยวก็จะไปกับเขา
เออไป
อ๋อยายจะไปด้วยยายจะไปด้วยเอาไปไปไป
ย่าจะไปแล้วค่ะบ้านม่วงแม่ดามาแล้วนะคะจากบ้านม่วงนะคะ
ไป
แม่ดามาจากบ้านม่วงแล้วนะคะตอนนี้ย่าไปนะคะเสือปุ๊นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
อ่ะยังไม่จบอีกบนนี่
ยังค่ะ
เมื่อกี้ก็บอก
ยังมารถยังไม่ออกค่ะก็เลยยังไม่จบเบรกไว้ก่อน เออ
เอา FC ท่านไหนที่รอปลาร้าอยู่กำลังไปจ้า
ปลาร้ากำลังเดินทางค่ะ
ปลาร้ารอนะรอได้เลยจ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะถึง FC พรุ่งนี้นะคะโอ้ ยโอ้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 ย
เฮ้ย
เออเขาบอกว่าถอยก่อน ถอยตั้งหลักก่อนค่อยเดินหน้า
เอ๊ะอันนี้แกล้งกันหรือเปล่าเนี่ยแกล้งกันหรือเปล่าโอ้โห
<laughs> มีแกล้งกันอีกนะคะสิมีหยอกกันอีกนะไปแล
น่า ไปแล้้ว
วนะคะ โอ
อุดมสมบูรณ์
้ ไปแล้ว